สอนปักผ้าม้งแบบกากบาททำเฉียงขึ้นไปข้างบนนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราสอนแบบแถวตรงไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะขึ้นเป็นเฉียงนะคะ เราปักได้หนึ่งอันแล้วนะคะ เราก็จะปักขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ไปปักตรงข้างๆนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ปักขึ้นข้างบน แล้วก็แทงเข็มลงตรงล่างขวานะคะ ในด้านข้างนะคะ แล้วก็แทงเข็มไปข้างบนแบบนี้ค่ะ แทงเข็มล่างขวาไปล่างซ้ายนะคะ มันจะเป็นตรงนี้นะคะ เป็นช่องเป็นช่องขึ้นไปเนาะ มันจะเฉียงตรงมากเลยค่ะ ล่างขวาไปล่างซ้าย แล้วก็แทง แทงขึ้นไปบนขวา ล่างขวาไปล่างซ้าย แล้วก็ล่างซ้ายก็ไปบนขวานะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นเฉียงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราถักแบบตรงได้แล้วนะคะ เราก็ลองมามาปักแบบเฉียงดูนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ค่ะนี่ก็เมื่อเราปักจนสุดแล้วใช่ไหมคะ เราก็กลับมาตรงจุดเดิมของเราค่ะ ก็คือล่างขวานะคะ อยู่ในล่างขวาแล้วก็ไปค่ะ ปักไปลงไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนตอนที่เราปักขึ้นมานะคะ ออกไปทีละแถวทีละแถวแบบนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ